วันนี้จะมาปลูก ต้นออมนะครับ ต้นออมนากนะครับ อันนี้ อันนี้คือคือออมนากที่ผม ได้ ตัดกิ่งตัดตัดต้นออกแล้ว เหลือแต่ยอด เหลือแต่ยอดก็ไปปลูกในกระถาง ห้านิ้วหกนิ้วได้เลยนะครับ ออมนากก็จะเป็นสีนี้นะครับใบครับ ต้นไม้ตระกูลออมก็จะเป็นตระกูลเดียวกับต้นเงินไหลมานะครับ อันนี้อันนี้ออมออมเงินนะครับเนี่ย ใบสีเขียวๆขาวๆเนี่ย อันนี้จะเป็นต้นออมเงิน อันนี้จะเป็นต้นออมทองนะครับ อันนี้ต้นออมทอง ก็มีหลายออมนะครับ ออมเงินออมทองออมนากออมชมพู ออมเพชรออมทรัพย์ออมมณี หลายออมนะครับแต่วันนี้ ผมให้ดูแค่สามออมก่อน แล้วเมื่อต้นเขาโตเต็มที่แล้วเขาก็ จะเลื้อยนะครับ ต้นเขาจะเลื้อยแบบนี้ อันนี้ผมไปตัดมาจากกอ ของออมนาก แต่ละข้อเขาก็จะมีราก จะเป็นรากเก่ารากใหม่ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือเราก็ ตัดเอาต้นเขาเลย ใช้มีดคมๆ ปาดแบบนี้เอาใบเขาก็ตัดทิ้งไป นี่ เหลือแบบนี้แล้วก็ เอาปูนปูนกินหมาก ทาแผลเขาสักนิด แบบนี้ นี่ อย่างต้นนี้ ตาอย่างข้อนี้ข้อนี้ก็จะมี มีมีตา ตาเขากำลังจะแตกออกเป็นยอด ส่วนรากเนี่ยก็ตัดทิ้งไป ก็จะนำข้อแบบนี้ไปปลูก หนึ่งตาไอหนึ่งข้อเท่ากับหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ ที่ผมตัดไว้ แล้วก็ทาปูนไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยที่ผมตัด ตัดแล้วก็ทาปูนปูนกินหมากนะครับทา กันเชื้อรา ทาแล้วก็ ผึ่งไว้ให้เขาแห้ง อันนี้ก็ พร้อมปลูกได้เลย ส่วนวัสดุปลูกนะครับ ก็จะเป็นดินเพาะนะครับ ดินเพาะที่มี ขายในท้องตลาดทั่วไปดินเพาะจะเป็นดินละเอียดนะครับ ดินปลูกจะเป็นดินหยาบนะครับดินปลูกก็มาไว้ปลูกดินเพาะก็มาไว้เพาะเพาะเมล็ดหรือ เพาะ หน่อเพาะตาต่างๆอันนี้คือดินเพาะดินละเอียด ในกระถางสองนิ้วครึ่ง อ่ะทีนี้มาปลูกเลย วิธีปลูกผมก็จะใช้ไม้นำอ่าใช้ไม้ตะเกียบเนี่ยเป็นไม้นำ เลือกมาหนึ่งต้น อ่า ยอดเขาก็จะออกตรงนี้ ตั้งต้นให้ถูกนะครับ ดูไม่ยาก อันนี้เป็นก้านใบเขา ก้านใบเขาชี้ไปทางนี้ก็คือ เอาด้านนี้ลงละ ใช้ไม้นำนิดนึง ฝังลงไปให้ข้อเขาอยู่ใต้ดินนะครับ แค่นี้ครับ อ่าอันนี้มีรากด้วยเอารากเอาออกนะครับ เดี๋ยวรากใหม่เขาจะเกิดขึ้นมาเอง อ่าตัดรากออกไป รากเก่า ถ้าเขายาวเกินไปเขาจะ เกะกะ อันนี้ก็มีรากเหมือนกัน ตัดออกไปไม่ให้เขาเกะกะ ต้นไม้ พวกตระกูลออมนะครับ ออมเงินออมทองออมนาก เงินไหลมาเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ คือ ขอให้ เอาต้น ทิ่มลงดินแล้ว เกิดเลย ปลูกร้อยกระถางก็เกิดร้อยกระถางนะครับ อัตราการงอกสูง ผมก็จะ ปลูกขยายพันธุ์ เรื่อยๆนะครับสำหรับต้นไม้ตระกูลออมตระกูลออมผมมีเยอะ มีหลายออม ค่อยๆดูไปนะครับ เดี๋ยวจะมีออม ชมพูออมเพชรต่างๆเดี๋ยวผมก็จะมาขยายพันธุ์ให้ดูนะครับ แต่ ทุกออมจะจะจะทำวิธีเดียวกันนะครับขยายพันธุ์ คือ เอาข้อ เอาข้อของของลำต้นนี่แหละ ปลูก ไม่แนะนำให้ให้ตัดสองข้อนะครับ ข้อเดียวนี้กำลังกำลังดี คือถ้าตัดสองข้อแล้ว เกิดอยู่ครับ แต่แต่ ข้อเขาจะจะโผล่โผล่ขึ้นมา กลายเป็น ต้นเขาจะอยู่สูงสูงกว่ากระถาง ตัดสองข้อเราก็ได้ ต้น ข้อเดียวนะครับ ต้นเดียวเหมือนกันนะครับ แถมข้อยังสูง เตลิด กระถางขึ้นมาแบบนี้ ทำให้พุ่มไม่สวยนะครับ ผมก็จะปลูกแบบนี้แหละปลูก ปลูกใส่กระถางสองนิ้วครึ่ง พอเขาโตแล้วผมก็จะย้ายย้ายลงกระถาง อันนี้ต้นนี้ผมก็เพาะด้วยด้วยวิธีการเดียวกันเนี่ย พอต้นต้นโตสักพักแล้วผมก็เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางสี่นิ้ว แต่ถ้าเราเราอยากได้พุ่มใหญ่หรือกอใหญ่เราก็ใส่กระถางห้านิ้วหกนิ้วไป อันนี้ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนกระถางได้ไม่นาน เขาจะอยู่แบบนี้ได้ สัก อูระยะนานนานพอสมควรนะครับอยู่เป็นพุ่มแบบนี้ แล้วถึงเวลา ที่เขา โตเต็มที่เขาก็จะ เขาก็จะเลื้อยแบบนี้ครับ เลื้อยทุกทุกออมนะครับ แต่เขาต้องอายุ เป็นปีละถึงถึงจะเลื้อย ถ้า สมมุติเราปลูก ถ้าต้นเขาเลื้อยแล้วเราก็ตัดต้นเขาออก เราก็จะ ให้เขาอยู่เป็นพุ่มอย่างนี้ตลอดนะถ้าถ้าต้นไหนยาวหรือไงเราก็ตัดออกตัดออกหรือว่าตัดนำไปปลูก ก็แล้ว แล้วแต่นะครับ ต้นไม้ตระกูลออมนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะครับ ปลูกไว้ ให้เป็นมงคล การเก็บเงินออมเงินนี่แหละครับผม ตามชื่อนะครับ ถ้าต้นที่เป็นแบบนี้เราก็ ปลูก คือจะจะเป็นต้นแบบนี้เลยจะจะได้ต้นใหม่เลย ก็จะเกิด ติดเลยไม่ต้องรอหน่อใหม่หรือต้นใหม่ครับ ปลูกแบบนี้เขาก็จะติดเลยเนี่ย ติดก่อนเพื่อน เฉานิดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมผึ่ง ผึ่งให้เขาแห้ง พอ ปลูกเสร็จผมก็จะเอาไปตั้งไว้ในร่มนะครับ ตั้งไว้ในร่ม จนกว่า สองอาทิตย์ จนกว่าเขาจะติดหรือเขาจะมี ยอดมีหน่อโผล่ขึ้นมา สองอาทิตย์สามอาทิตย์ ถึงจะออกมา ออกมาไว้ใต้ ใต้สแลนนี้แล้วครับ ต้นออมนี้จริงๆเขา เขาชอบแสงลำไรนะครับ แต่ เอาไปตั้งแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับแต่ต้นเขาจะไม่สวยสีใบเขาจะไม่สวย เพราะแดดแรง อันนี้ ต้นออมนากนะครับ การขยายพันธุ์ ต้นออมนาก เงินไหลมาก็ ทำวิธีเดียวกันนี้นะครับ ปลูกเหมือนกันนี้แหละ แต่ ตรงนี้คือ ส่วนส่วนปลายส่วนปลายของ ของของเถาที่ผมตัดมานะครับผมตัดมา อันนี้จะเป็นส่วนปลาย ส่วนปลายก็จะไปปลูก ไปปลูกในกระถางใหญ่ อ่าสี่นิ้วห้านิ้วหรือหกนิ้วปลูกได้เลยนะครับ จะมีรากติด หรือไม่มีรากติดก็ปลูกได้นะครับ เนี่ยหรือมีรากติดแบบนี้ยิ่งดี แต่ไม่มีรากติดก็เกิด แช่น้ำไว้ในแก้วแบบนี้ก็ก็ได้นะครับ ตั้งแช่ไว้ แบบเนี้ย เดี๋ยวรากเขาก็ งอกขึ้นมาโผล่ขึ้นมา ปลูกง่ายนะครับ ปลูกในน้ำก็ได้